NFT นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้แสดงผลงานในโลกของ Digital นะครับ แน่นอนมันต่างกันชัดเจนเลย สมัยก่อนเราทำงานในกระดาษ แต่ว่าในยุคสมัยนี้เราสามารถทำงานผ่าน Digital แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น การแข่งขันค่อนข้างสูง ครีเอเตอร์เองเนี่ยก็จะต้องทำงานมากขึ้น เพราะว่าทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกวัน นอกจากการทำงานนะครับ ก็จะมีแล็ปท็อป Dell ที่จะเข้ามาช่วยอย่าง DellXPS 13 นะครับ แล็ปท็อป processor Intel Core สามารถทำให้เราเปิดโปรแกรมได้หลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันโดยที่ไม่ต้องกลัวเครื่องหน่วงเลย ตัวดีไซน์จะมีความเป็น modern แล้วก็มินิมอลมาก ๆ นะครับ ก็เหมาะกับการที่จะพกพาไปข้างนอก แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผมด้วยครับ เบลได้เข้าร่วมแคมเปญ State of the Art ทาง Dell เนี่ยก็สนับสนุนให้มีแคมเปญนี้ขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งช่องทางและการที่ทำให้คนได้เห็นผลงานของเรามากยิ่งขึ้นครับ